ทุกคนเคยเป็นกันไหมคะ ที่ทุกๆสัปดาห์ต่างก็เฝ้ารอให้ถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ไม่อยากจะให้ถึงวันจันทร์เลย แล้วก็เป็นแบบนี้วนไปจนถึงสิ้นเดือน จนถึงสิ้นปี แล้วก็วนกลับมาใหม่ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แต่จู่ๆเนี่ยก็นึกสงสัยขึ้นมาว่า แล้วทำไมเราถึงมีสิ่งที่เรียกว่าสัปดาห์ แล้ว1สัปดาห์ทำไมต้องมี7วันด้วยล่ะ การแบ่งสัปดาห์นี่นะคะ เป็นผลมาจากการนับเดือนตามลักษณะปรากฏของดวงจันทร์ หรือก็คือวัฏจักรของพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรม แบบที่เราเรียกกันว่าการนับแบบจันทรคติ ซึ่งระยะวัฏจักรของดวงจันทร์เนี่ยนะคะ จะมี 27 วัน 7 ชั่วโมง รวมกันเป็น 13 รอบใน 1 ปี แล้วใครกันที่มานั่งนับนั่งสังเกตวัฏจักรของดวงจันทร์ งั้นเราก็จะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับชาวบาบิโลเนียน กลุ่มชนที่อยู่ในยุค 2,600 ถึง 2,700 ปีที่แล้ว ซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมที่เราก็น่าจะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ อย่างอารยธรรมเมโสโปเตเมียแห่งลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสชาวบาบิโลเนียนเป็นชุมชนมนุษย์ที่มีวิทยาศาสตร์ก้าวล้ำเป็นอันดับต้นๆของโลก และมีการครอบครองพื้นที่กสิกรรมขนาดใหญ่ แล้วยังเป็นชนชาติที่หลงไหลในดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นอย่างมาก พวกเขาชอบที่จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเหล่านั้น ซึ่งเดิมทีเนี่ยนะคะ ชาวบาบิโลเนียนเนี่ยสร้างระบบปฏิทินจันทรคติที่แบ่งกำหนด 28 วันเป็น 1 เดือน ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ แต่ว่าวัฏจักรข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ที่บอกไปเนี่ยนะคะ มันกินจำนวนวันและเวลามากเกินไปที่จะจัดสรรให้มีประสิทธิภาพสำหรับสังคมเกษตรกรรม ดังนั้นเนี่ยเหล่านักบวชจึงทำการแบ่งเดือนนะคะให้เป็น4ส่วนเท่าๆกัน ซึ่งกำหนดให้วันสุดท้ายของสัปดาห์เนี่ยเป็นวันอุทิศเพื่อกิจกรรมทางศาสนาค่ะ จึงเป็นที่มาของสัปดาห์ที่มี7วันนั่นเอง แล้วนอกจากสงสัยว่าทำไมต้องมี7วัน อีกหนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นในหัวเรานะคะ นั่นก็คือ แล้วทำไมต้องใช้ชื่อวันจันทร์วันอังคาร แล้วแต่ละวันเนี่ยทำไมถึงมีสีเป็นของตัวเอง ที่มาของชื่อแต่ละวันนั้นนะคะ จะต้องแยกระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษด้วย เริ่มจากชื่อภาษาอังกฤษของวันทั้ง7วันเนี่ยนะคะ ก็จะถูกตั้งตามชื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดาวเคราะห์5ดวงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยมีที่มาจากความเชื่อในอารยธรรมเมโสโปเตเมียเหมือนกันนะคะ ที่ว่า เทพแห่งดวงดาวเนี่ยนะคะ จะหมุนเวียนกันดูแลช่วงเวลาแต่ละชั่วโมงใน1วัน และเทพที่ดูแลชั่วโมงแรกของวันเนี่ย ก็จะถือเป็นเทพประจำวันนั้นๆ เทพแห่งดวงอาทิตย์ หรือว่าซันเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลชั่วโมงแรกของวันแรกของสัปดาห์ เราจึงเรียกวันแรกของสัปดาห์ว่า Sunday ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งชื่อดาวแล้วก็ชื่อวันในภาษาอังกฤษเนี่ย มีที่มาจากชื่อเทพเหมือนกัน ต่างกันที่ชื่อดาวมาจากภาษาละตินของเทพโรมัน ส่วนชื่อวันมาจากชื่อภาษาอังกฤษโบราณของเทพนอร์สแห่งยุโรปตอนเหนือ ก่อนจะกลายมาเป็นชื่อภาษาอังกฤษในปัจจุบัน ในส่วนของชื่อวันในสัปดาห์ของไทยนะคะ จะเรียกตามชื่อดาวนพเคราะห์ในตำราโหราศาสตร์ไทย ซึ่งพูดถึงดวงดาวที่ส่งผลต่อชีวิตมนุษย์ แล้วเลขหนึ่งเนี่ยก็จะใช้แทนพระอาทิตย์ เราจึงเรียกวันแรกของสัปดาห์ว่าวันอาทิตย์ ชื่อของดวงดาวเนี่ยนะคะ จะมาจากชื่อภาษาสันสกฤตของเทพฮินดูที่เกี่ยวข้องกับดาวนั้นๆ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทพผู้ปกปักรักษาวันแต่ละวันในสัปดาห์ คำถามสุดท้ายนะคะ แล้วสีของแต่ละวันล่ะ มาจากไหน เราต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า สีของวันประจำสัปดาห์ที่เราท่องๆกัน มีเพียงแค่ที่ไทยเท่านั้น แล้วที่มาของสีประจำวันเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็มาจากสีกายของเทพเจ้าฮินดู ซึ่งเป็นผู้ดูแลวันนั้นๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของสัปดาห์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากชื่นชอบ สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็รอติดตามเรื่องสนุกๆอื่นๆได้ที่ The Story วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ